สนับสนุนโดยโทร 1795 กล้องวงจรปิด วาตาชิ ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย ธนาคารกรุงไทยบริการสะดวกชีวิตสบาย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะผมอยู่ที่ร้านคลินิกนาฬิกา เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของร้านฮะว่านี่คือ เป็นลูกข่ายเป็นเครือข่ายภาคประชาชนในการติดตามสถานการณ์ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีวิทยุเครื่องแดงเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของร้านว่าภารกิจของเฮียเขาเนี่ยในฐานะลูกข่ายเนี่ยมีนามเรียกขานว่าอะไรแล้วทำอะไรบ้างเฮียครับเฮียนามเรียกขานอะไรฮะเฮียฮะ
สิงหา64ครับผม
ครับต้องทำอะไรบ้างเฮีย
ก็คอยดูสอดส่องพวกคน
ฮะ
พวกรถและสิ่งปลอมแปลงที่ผิดปกติฮะ
ครับ
ก็คอยแจ้งดูว่ามีอะไรที่ผิดปกติเราก็จะคอยแจ้งให้ทาง
ฮะ ครับ
ศูนย์มณโฑทราบก็ต้องดูอยู่เรื่อยๆนะฮะบางทีเราทำงานเช่นเรามาขายของเรื่องนี้เราก็สอดส่องไปดูเรื่อยนะฮะ
ดูความผิดปกติอ่าฮะ อ่า ครับ ฮะ
ว่าอะไรมีผิดปกติหรือยังไงเราก็ต้องดูแลแล้วก็ส่งข่าวทางวิทยุไปให้ศูนย์มณโฑทราบ
ครับ ครับจุดตรงนี้ที่เฮียเปิดร้านอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะตรงนี้
ครับผม ตรงนี้หมายความว่า
หมายว่าตรงนี้เขาเรียกว่าย่านตลาดอะไรของหาดใหญ่ฮะตรงนี้
อ๋อตลาดกิมหยงครับผม
ตลาดกิมหยงตรงนี้คนพลุกพล่านมากเลย
หลังตลาดกิมหยงครับ ก็ทุกวันก็เป็นอย่างนี้ฮะต้องมีผู้พานครับผม
ครับ เฮียเป็นสมาชิกเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงกี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ3 ปีแล้วครับผม
3โอ้ตั้งแต่เริ่มเลยนะเฮียยุคแรกเลย
ประมาณ <laughs> ครับผม
ยุคแรกๆเลยเริ่มต้นเลย
ครับผม
เฮียเห็นสิ่งผิดปกติอะไร
โดยทั่ว
บ่อยไหมแถวนี้
บ่อยไหมเหรอแถวนี้มันก็คงจะไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นที่พลุกพล่านและอีกอย่างมันก็มีคนแถวนี้ช่วยดูแลฮะ
ฮะ ครับ วันนี้รายงานสถานการณ์เข้าไปยังศูนย์มณโฑมั้งยังเฮีย
เรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับผม
เฮียโชว์รายงานสถานการณ์ตรงนี้ไปยังศูนย์วิทยุมณโฑ
<laughs> โอเค
เฮียหยิบ เดี๋ยวเราจะให้เฮียเจ้าของร้านคลินิกนาฬิกาฮะรายงานสถานการณ์เฮียโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มณโฑจากสิงหา64ครับผม ครับติดค้าง ศูนย์มณโฑจากสิงหา64ครับผม
ตอนนี้เราเห็นเฮียรายงานสถานการณ์อยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะ
สิงหา64บริเวณร้านคลินิกนาฬิกานะครับถนนเพชรเกษมเหตุการณ์ปกติครับผม
นี่คือภารกิจหน้าที่ประจำวันในฐานะลูกข่ายที่ต้องเป็นลูกข่ายที่ดีนะเฮียนะและเราก็รายงาน
รายงานทุกวัน
ทุกวัน โอเคขอบคุณเฮียมากฮะเดี๋ยวเราจากร้านคลินิกนาฬิกานะฮะคุณผู้ชมเราจะไปจุดอื่นซึ่งอยู่ในบริเวณนี้แหละฮะเป็นย่านธุรกิจกลางใจเมืองของเทศบาลนครหาดใหญ่ไปดูว่าลูกข่ายหรือว่าสมาชิกวิทยุเครื่องแดงเนี่ยเขารายงานเขามีกิจวัตรประจำวันยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปกันต่อเลยฮะ เรายังอยู่ที่บริเวณ ตลาดกิมหยงของหาดใหญ่ฮะเรามาอยู่ที่ร้านเฟิร์นนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารแห้งมีทุกอย่างฮะถ้ามาหาดใหญ่แล้วจะซื้อของฝากต้องมาที่นี่แต่วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของวิทยุเครื่องแดง เรามาฟังอีกคนหนึ่งว่าการเฝ้าระวังการคอยสอดส่องสายตาดูสิ่งผิดปกติทั้งเรื่องของวัตถุก็ดีเรื่องของบุคคลก็ดีเขาทำยังไงบ้างเฮียครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งเฮียอะไรฮะ
ผมก็ ณรงค์
ฮะ
เจียเอี้ยง
ครับ
เป็นเจ้าของร้านเฟิร์น
ครับ
ที
อืม่
ตลาดกิมหยง
ฮะ
เป็นจุดขายสินค้าแห้งอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อืมครับแล้วเฮีย ร่วมเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนเป็นลูกข่ายวิทยุเครื่องแดงเนี่ยช่วยทำหน้าที่ยังไงในช่วงที่ผ่านมา
ก็ ช่วย สอดส่องดูแลว่ามันมีเหตุการณ์อะไรไม่ปกติอะไรเงี้ยคอยรายงานให้ทางศูนย์วิทยุเขาทราบ
ฮะ ครับ ครับ อืม
แล้วก็
ครับ
เขาจะได้มาช่วย
ฮะ
ดูแลให้
อืมครับแล้วเฮียคิดว่าโครงการนี้เนี่ยมันดีกับคนหาดใหญ่ยังไงมันดีกับชุมชนของเรายังไงดีกับเมืองเรายังไง
ก็ดี ดีมาก
ฮะ
ดีคือแบบว่ามันจะติดต่อ ฝ่ายราชการอะไรเนี่ยมันสะดวก
ครับ
มันรวดเร็วด้วย
ฮะ
ครับ
อืมนะ
ครับ
หลังจากเกิดเหตุระเบิดที่โรงแรมลีการ์เด้น31 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นไงบรรยากาศเงียบเหงาไหม
ก็ เงียบไปเยอะเลย
เงียบไปเยอะเลย
ครับ
งั้นต้องยิ่งต้องช่วยเลยถ้าอย่างนั้น
ใช่ต้องช่วยดูแลกันหลายๆคนช่วยๆดูแลกันนะ
ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะฮะก็จะอยู่ในโซนของย่านธุรกิจการค้าของเมืองหาดใหญ่ยังไงกราบขอบพระคุณเฮียมากครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะผมมาอยู่ที่ ตลาดกิมหยงนี่แหละฮะแต่ว่าเป็นอีก รายหนึ่งของภาคประชาชนที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการเฝ้าระวังในการเป็นเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงเรามาถามคุณพี่ท่านนี้ดีกว่าว่าภารกิจของคุณพี่แต่ละวันนอกจากขายของกันขายดิบขายดีเนี่ยฮะคุณผู้ชมต้องทำอะไรบ้าง คุณพี่ในฐานะเราลูกข่ายคนหนึ่งต้องทำอะไรบ้างพี่
ต้องตรวจสอบดูแลตลาดกิมหยงเลยค่ะตอนนี้
เอาเฉพาะหน้าร้านของเราเราเห็นอะไร
หน้าร้านก่อนคือถ้าว่ามีกระเป๋าต้องถามด้วยว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมต้องดู ถ้าเขาไงก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีเจ้าของก็ต้องพาไปทิ้งก่อนเลย <laughs> แจ้งทันทีเลยแจ้งทันที
อ๋อต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อ่า
ต้องถาม
ต้อง
ฮะ
สอบถามก่อนว่านี่เป็นของใคร
ถาม
ครับ
ให้ทุกคนรู้ว่านี่คือจะได้รู้ว่า
ครับ
นี่คือของใครใช่ไหมของลูกค้าใครแบบเนี้ย
อ่า ครับ ก็คือถ้ามันผิดสังเกตเห็นแล้วเอ๊ะเป็นกระเป๋าวัตถุที่ไม่มีเจ้าของก็ต้องถามก็ต้องบอก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ชอบมาพากลก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ใช่ใช่
ปกติมีบ่อยไหมพี่ที่เราเห็นมันผิดปกติมาตั้งเพ่นพ่านอยู่หน้าร้าน
มันแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าทุกคนก็ช่วยเป็นหูเป็นตากัน
ครับก็ช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงพี่วันก่อนเจอระเบิดเข้าไปเป็นไงบ้างหาดใหญ่ ระเบิดลีการ์เด้นเป็นไง
ก็มันแย่หน่อยนะ
เงียบไหม
แย่เศรษฐกิจแย่
เงียบไปเลย
เงียบเงียบลูกค้า
ในฐานะแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยมีวิธีการสังเกตไหมถ้าบุคคลที่เราเห็นว่าเอ้ยมันท่าทางไม่ชอบมาพากลหรือว่าพาของแปลกๆมาเราจะมีวิธีการสังเกตอะไรยังไงไหม
ค่ะ ก็
ดูยังไงดูตรงไหนไม่ว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวว่าไม่ใช่ลูกค้าทั่วไปแน่เราดูอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
เป็นพิเศษอ่ะ
ถ้าเดินไปผ่านมาบ่อยๆก็ไม่ปกติแล้วถ้าเดินไป
บางคนก็เดินแล้วก็เที่ยวลังเลหันซ้ายหันขวาแบบเนี้ย
ไม่ถาม
ครับ
มันก็มีแบบผิดสังเกตหน่อยนะก็บอกว่าให้ทุกคนดูนะคนนี้ไม่รู้ยังไงเขาดูหันซ้ายหันขวาแบบเนี้ย
อ่า อ่า อ่าอันนั้นก็คือต้องพึงสงสัยไว้แล้ว
ค่ะจุด พึงสงสัยค่ะ
อ่า
มณโฑสิงหา32ตลาดนิวกิมหยงด้านเพชรเกษมเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับผม
นี่แหละฮะเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นการรายงานสถานการณ์จากบริเวณตลาด กิมยงนะฮะ
ด้านเพชรเกษมครับ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ เครือข่ายวิทยุเครื่องแดงท่านนี้ฮะเฮียแนะนำตัวหน่อยฮะว่าเฮียเป็นใครยังไงเครือข่ายลูกข่ายมีนามเรียกขานยังไงฮะเฮียครับ
เรียกขานมณโฑสิงหา32ครับ
ครับ
ผมตรงสิงหา32ก็รายงานเช้าเย็น
ครับ อืมครับ
ครับ เวลาเช้าทีหนึ่งเราก็เปิดร้านเสร็จเราก็รายงานทีหนึ่งว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
ครับ
ถ้ากับมีเหตุการณ์อะไรไม่ปกติ เราก็จะได้รายงานไปอีกที
อ่าครับ
ครับผม
มันดียังไงเฮียภาคประชาชนได้มามีส่วนร่วมเนี่ย
นี่ ก็คือเราจะได้ช่วยกันระวังเหตุการณ์ต่างๆนี่ก็เหมือนกับเที่ยวนี้ที่ระเบิดเนี่ย
ครับ อ่า
เรามีอันนี้เรารู้เลยเหตุการณ์
ครับ
อยู่ทางนู้นเขามีอะไรทางนี้เราได้ระวังยังไงครับ
อ่า ครับ
แล้วพอดีเราเป็นกรรมการบริหารของตลาดกิมหยงด้วย
อ๋อ
เราก็ได้สั่งยามสั่งอะไรว่า
ครับ
ให้ช่วยกลางวันกลางคืนดูรถแปลกปลอมอะไรแบบนี้มาจอดอะไรแบบนี้
อ๋อก็ถือว่าตรงนี้เป็นย่านเศรษฐกิจเป็นย่านการค้าเนี่ยต้องยิ่งต้องช่วยกันดูแล
ใช่ครับ ครับถ้าเกิดอะไรขึ้นทีเดียวแย่เลย
เอาละครับอยู่กับลูกข่ายอีก คนหนึ่งแล้วนะฮะที่ร้านนี้เป็นร้านนาฬิกาเหมือนกันเดี๋ยวต้องให้คุณพี่เขาแนะนำตัวก่อนว่า คุณพี่เขาชื่ออะไรแล้วที่นี่เนี่ยร้านอะไรคุณพี่แนะนำตัวสักนิดนึงฮะ
ร้านจากนาฬิกาตลาดกิมหยงถนนเพชรเกษม
ครับ ฮะคุณพี่อะไรฮะ
พี่อะคะ
ครับ
ณัฐมนตการวิทย์ค่ะ
ที่นี่เนี่ย มีสมาชิกกี่คนที่เป็นลูกข่ายวิทยุเครื่องแดงนอกจากคุณพี่แล้ว
ก็ประมาณ10
อืมฮะก็ถือว่ามีลูกข่ายเยอะมากที่นี่
เยอะก็เป็นจุดๆไปค่ะ
อ่าฮะครับภารกิจแต่ละวันฮะคุณพี่ในฐานะลูกข่ายเราต้อง ทำยังทำอะไรบ้างทำยังไงบ้าง
ก็รายงานข่าวถ้ามีเหตุอะไรนี่ก็ปกติก็รายงานเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ อ่าฮะครับ
ว่า มีเหตุการณ์ปกติแต่ถ้าไม่ปกติก็จะรายงาน
ครับ อืม
ให้ทราบแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ดูแล
ครับ อืม ครับปกติเวลาเรามีคนเดินผ่านหน้าร้านเนี่ยเรามีวิธีการสังเกตสิ่งที่มันแหมผิดแผกไปจากปกติไหมลูกค้าเป็นยังไงคนที่ไม่ใช่ลูกค้ามาประสงค์ดีประสงค์ร้ายเราดูออกไหมครับพี่ครับ
ค่ะ ก็พอจะดูออก
อ่าครับดูยังไงสมมุติมีคนมาหน้าร้านสองคนเนี่ยคนหนึ่งลูกค้าคนหนึ่งไม่ใช่
ก็ ก็จะสะพายเป้ดำๆ
อ่า
แล้วก็งงเงงงเงงเหมือนคล้ายๆติดยาแล้วตาแดงๆ
อ่าฮะ อ๋ออันนั้นตั้งข้อสังเกต
แล้ว ก็ตาก็จะมองเข้ามาลึกๆมาในร้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือตาเนี่ยเลิก ลักเลิกลัก
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ถูกต้อง
อ่าฮะ ครับแล้วมีอะไรจะบอกคนหาดใหญ่ให้เป็นส่วนหนึ่งเข้ามาเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังภัยเฝ้าระวังเมืองของตัวเองบ้างเพราะวันนี้
ก็จะคุยหมดค่ะเพราะว่า
อ่าฮะ
เวลาลูกค้ามาซื้อของเนี่ยก็จะบอกให้เขาทราบ
ครับ การเป็นเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงมันดียังไงต่อบ้านต่อเมืองของเราฮะในมุมมองของคุณพี่
ให้ ดีมากเลยค่ะ
อืมครับ
ถ้าไม่มีเหตุจริงๆจะไม่รู้แต่ถ้าเมื่อเจอเหตุแล้วจะรู้ว่ามีประโยชน์อย่างมากเลย
อืมครับวันก่อนที่เกิดเหตุระเบิดที่ลีการ์เด้นเนี่ยเสียใจไหมฮะที่มันเล็ดลอดสายตาเครือข่ายวิทยุเครื่องแดง
เสียใจมากเสียใจมากๆ
อืม อืมครับมันส่งผลกระทบกับบรรยากาศเศรษฐกิจที่ตลาดกิมหยงยังไงบ้างครับคุณพี่วันนั้นระเบิดครั้งนั้น ซบเซาไหม
ซบเซาอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืมครับ
เพราะว่า คนที่มาจับจ่ายซื้อของจะมาเที่ยวเนี่ยไม่กล้าจะมา
อืม
เพราะกลัว
เขากลัว อืมกังวล
กลัวค่ะ
อืม
ถูก
อืมก็จากนี้ไปคนหาดใหญ่ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ถูก
เหมือนคุณพี่นี่แหละ
ค่ะ
นอกจากขายของแล้วก็ต้องรายงานข่าวด้วย
ถูกต้องค่ะอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่ เป็นประจำและทุกวันอยู่แล้ว
กี่ปีแล้วครับคุณพี่ที่เป็นเครือข่ายวิทยุเครื่องแดง
ก็ประมาณปี 45 50
อืม
51 50ค่ะปลายปี50อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยที่เข้าร่วม
รุ่นแรกเลยค่ะ
เอา
แม่ทัพเป็นคนเอามาแจกด้วยตัวเอง
อืมเอา คุณผู้ชมครับเป็นโอกาสดีมากเลยฮะเรามาที่ ร้านแห่งนี้ในตลาดกิมหยงแล้วเรามาเจอบรรดาลูกข่ายวิทยุเครื่องแดงของศูนย์มณโฑฮะกำลังนั่งคุยนั่งประชุมกันอยู่เดี๋ยวเราไปดูว่า บรรดาลูกข่ายเขานั่งคุยกันเรื่องของอะไรกันบ้างโดยเฉพาะเรื่องของการเฝ้าระแวดระวังให้กับหาดใหญ่อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวตามกันมาเลยนะฮะ สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้กำลังนั่งคุยเรื่องอะไรกำลังคุยอะไรกันอยู่ฮะตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวผมมาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวผมถามเฮียก่อน คุยอะไรกันอยู่ฮะนี่
อ๋อกำลังปรึกษากันครับปรึกษากันเรื่องการค้าขายแล้วครับ
ฮะ ครับมีตรงนี้นี่เป็นลูกข่ายวิทยุเครื่องแดงทุกคนเลยใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อ ใช่ครับทั้งนั้นแหละครับเครื่องแดงเรานั่งปรึกษากัน
นั่งปรึกษากันอยู่เฮียครับถามเลยดีกว่าวิทยุเครื่องแดง
ครับครับครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 ปีที่หาดใหญ่มีเครือข่าย
ครับ
วิทยุเครื่องแดงมีศูนย์มณโฑเนี่ยช่วยอะไรให้หาดใหญ่เรา มันเป็นยังไงกับหาดใหญ่บ้างอ่ะมุมมองของเฮีย
อ๋อ ก็ มุมมองครับมุมมองก็ช่วยหาดใหญ่ได้เยอะแหละครับเพราะว่าช่วยเป็นหูเป็นตาให้ทางเทศบาลเมืองหาดใหญ่
ครับ ฮะ ครับ
ป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายได้เลยครับ
ครับวันวันหนึ่งเรารายงานกี่รอบรายงานสถานการณ์ยังไงบ้างครับเฮีย
วันวันหนึ่งก็แล้วแต่เวลาแล้วครับถ้าว่างก็
ฮะ
วันละสองสามรอบสามสี่รอบแล้วแต่โอกาส
อ่า ครับ อืม
มีเวลาว่างครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวมาที่เฮียอีกคนหนึ่งเฮียครับเป็นไง
สวัสดีครับผม
โครงการวิทยุเครื่องแดงเป็นไงฮะ
สำหรับผมนี่ว่าเครื่องแดงนี่ ประโยชน์นี่จริงๆมันมากจริงๆ
ฮะ ฮะ
การดูเหตุการณ์ทั่วไปหมายถึงว่าการจราจรว่า
ครับ
สายไหนถนนสายไหนรถติดมั่งอุบัติเหตุมั่งอะไรกันต่างๆไปเนี่ย
อ่า ครับ อืม
สามารถดู บุคคลภายนอกด้วยว่า
บุคคลต้องสงสัย
ก็น่าสงสัยบ้างว่า
อ่า
หน้าตาแปลกๆมาหรือว่ารถ
ครับ
รถเครื่องจอดหรือว่ารถยนต์จอดอะไรผิดปกติ
ครับ
เราก็รายงานศูนย์มณโฑได้นะครับ
ครับ เราก็รายงานอยู่ตลอด
ครับครับตลอดครับ
มาที่เฮียอีกคนหนึ่งเฮียครับเป็นไงนี่
ก็เช่นเดียวกัน
ถือเครื่องแดงอยู่ในมือเลยวันนี้รายงานข่าวอย่างเฮีย
ครับ อย่าเอารายงานแล้ว3 รอบ
3 รอบนะเฮีย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเห็นสิ่งผิดปกติเนี่ยเรารายงานเพิ่มเข้าไปได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตลอดเวลาเลย
ครับเจ้าหน้าที่เขา
ถึงไม่ได้พกเครื่องแดงก็ใช้โทรศัพท์โทรเข้าไปในศูนย์มณโฑได้
คือได้ทุกอย่างได้ทุกช่องทาง
ครับ ครับ
ในทุกสถานการณ์
แล้ว ตอนนี้